สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับเกม Dead by Daylight เช่นเคยสำหรับวันนี้มาเล่นชักกี้ครับ มีท่านผู้ชมสะกิดมาบอกขอเป็น add-on แดงแล้วก็รอยเท้ารอบตัว แถมประโยคที่ขอมาน่ารักซะด้วย จัดให้ครับ ในส่วนของ perk ที่เอามาก็จะมีถ่วงเครื่อง สอง ตัวครับ มองออร่าตัวหนึ่งแล้วก็ปกกระบังอีกตัวหนึ่งสำหรับ add-on ที่ขอมาตัวนี้ก็จะเปิดโหมดสวัสดีนานขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอามาเล่นด้วยการกระเสกระจกเนาะเพราะว่าเวลาเราเปิดโหมดสวัสดีเนี่ยเซอร์จะเห็นรอยเท้าอยู่รอบตัวเขาครับเอาตัวนี้มาเราก็จะได้เห็นรอยเท้าหลอกรอบตัวเซอร์ด้วยต่อมาเป็น perk ครับไฟกระชาก หลังจากที่เซอร์ล้มด้วยการโจมตีธรรมดาเนี่ยเครื่องที่อยู่ในระยะ สามสิบสอง เมตรก็จะระเบิดทันทีครับและลดความคืบหน้าไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ของขวัญแห่งความเจ็บปวด หลังจากที่เราเอาเซอร์แขวนตะขอขาวเนี่ยเซอร์คนนั้นจะติดสถานะเลือดท่วมแล้วก็เวอะเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที แถมยังต้องปั่นช้าแล้วก็ฮิวช้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ไปตลอดทั้งเกม หรือจนกว่าจะเจ็บอีกครั้งครับ perk ต่อมาครับตะขอขาวเช่นกัน หลังจากที่เซอร์ลงมาจากตะขอขาว เราจะเห็นออร่าเพื่อนของเขาเป็นเวลา เจ็ด วินาที เอามาเล่นกับตัวนี้ครับ ตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าเขาถูกปลดออกมาจากตะขอตอนที่เราอยู่ห่างมากกว่า สามสิบสอง เมตร คนที่เข้ามาช่วยจะกรีดร้องแล้วก็จะติดสถานะปลดกำบังเป็นเวลา หกสิบ วินาทีครับ โอเคที่พกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับอัสลอฟสมนาคุณจากตี้นี้ครับ
Uh-oh.
Where are you, asshole?
โอเค เกิดมุมนี้ก็ไปมุมนู้นเนาะชักกี้นี่เห็นว่าโดน nerf ใช่ไหม ไม่ได้ไปอ่านเลยฮะว่า nerf อะไรมา เปิดไหมเอ่ย โอเคปิด ถ้าปิดไม่ต้องพังฮะ นกเพิ่งบินลงมา ตอนนี้เปิดโหมดสวัสดีนะ เขาจะไม่รู้ตัวฮะ เอ้า สวัสดีครับ <laughs> เปิดโหมดสวัสดีก็ได้สวัสดีเนาะ เอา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 ติดติดติด โอ้ ขอบคุณครับ โอเค ใครแวบๆ
Let's try
แขวนปุ๊บเจอเลย
on the quiet side.
เอาไปหนึ่งแผลฮะ เป็นน้องคิมุระ เอาติดอีกคนแล้ว คนนี้ก็เดินติด ไม่พับด้วย จ้าเอ๋ ถูกต้องฮะ เออ ลากมาตรงคนปั่นด้วยฮะ เครื่องระเบิดเลย
Thank you!
โอเค แขวนแรกน้องคิมุระครับ เมื่อกี้รอยใคร ชัดเจน เอาไปหนึ่งแผล ต่อมาเป็นน้องรีเบคก้าฮะ อะไรนี่เจอไม่หยุดเลย หันหลังหันหลังเอ๊บ โอ้โหเต็มเต็ม นึกว่าน้องเขาจะเผลอเลย เดินไปบ้านเล็กเนาะ ทำไมมาใกล้เพื่อนนะไม่ได้ใช้ perk เลยฮะถ้ามาใกล้เพื่อน นี่ไง โอ้โหได้มุมพอดี พับไม่เอ่ย อ้าวเรื่อง ตีโค้งได้สวยฮะ เอ้ย skill มาพอดี ช้าไปทุกคน ไปดีกว่าฮะไปหาตัวฟรีดีกว่า เดี๋ยวรอ skill นิดหนึ่ง เสียงดังฮะเครื่องมีเสียงดัง เครื่องเสียงดัง ยังไม่หยุดปั่นด้วยสวัสดีครับ หนึ่งแผลฮะน้องมิเคล่า นี่นะฮะข้อดี ไปแบบเงียบๆเออเออติดอีกคนแล้วเฮ้ย ติดทุกคนเลย เอาเรื่อง พับไหมครับ โอ้ยรถแต่พัง ไม้ก็ไม่พับ อ่ะเรียบร้อยแบบนี้โล่งๆ ถูกต้องฮะ เอามาตรงคนปั่นพอดีเลย นี่ไง นี่ไงเครื่องเสียงดัง มีคนอยู่ด้วย
You can't run from me, you stupid shit!
ไอ้ลุงนี่ชื่ออะไรจำชื่อลุงไม่ได้ โอเค สวยครับ เหมือนน้องจะมีหลุดตะขอเองนะ เอายังไง ยังไง ยังอยู่ไง ขอคอเครื่องก่อนฮะ ไปฮะ ไปแบบเงียบเชียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ
Something for you, pisshead!
เฮ้ย น้องวิ่งมาเสิร์ฟเฉยเลยทุกคน เออ แจ๋วว่ะ โอเค มีรอยเลือด
Guess who's coming for you?
มาแล้วฮะ มาช่วยแล้ว โอ้โหอ้าว ต่างคนต่างวืดฮะ เจริญพร ใจร้อนไปทุกคน โอ้โหเลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกเลยจังหวะนี้อ้าว วิ่งมาเสิร์ฟอีกแล้วมองหลังแบบนี้ ชัดเจน นอนตรงนี้แหละ ฉันไม่อุ้มเธอหรอก เมื่อกี้วิ่งมาทางนี้เนาะ โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยฮะนี่ไงนี่ไงรอยรอย นี่ฮะมีรอยเท้ารอยเท้า รอยเท้าปอแปะ เอาไปหนึ่งแผล เจอเป็นน้องคิมุระแทนฮะ เดี๋ยวรอ skill แป๊บหนึ่ง หน้าต่างมันปิดทุกคนทางตัน อีกนิดนึง โอเค ถูกต้องฮะโอ้โหใกล้ตะขอพอดีเลย โอเค อันนี้แทบไม่ได้ใช้ skill ปกกำบังเลยนะเนี่ยเจ็บกันตลอดเลยฮะ เจอคนตลอดด้วย สวัสดีครับ อันนี้ได้แน่นอนได้อุ้มแล้วจังหวะเนี้ยผมว่า ถูกต้องเครื่องระเบิดไปฮะ ขออภัยที่ให้รอ โอเค
Good times are coming.
เดี๋ยวกลับไปตรงน้องคิมระเนาะ นี่ไงมีรอยเลือดมีรอยเลือด ไม่ใช่เลือดอันนี้รอยเท้า ชัดเจนเฮ้ยนี่น้องมิเคล่าด้วยทุกคน ต้องฟันธรรมดาฮะ ทันทันดิ ถูกต้องครับโอ้โหนี่อีกแค่ประมาณ ห้าหกวิเองนะ โอเค ตอนนี้เฟสสองทุกคนเลยนะ เอาใครดี เอ้า อันนี้ก็ได้ฮะ หนึ่งแผลฮะน้องคิมุระ วิ่งมาเสิร์ฟเฉยเลย เอาเรื่อง ครับลูก เออถูกต้องฮะอุ้ย วืดวืด อ้าวฉีกไปแล้วฮะ สวย
That's what you get when you play
โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ ท่านแรก ชัดเจน ชัดเจน โอ้โห ได้ตีฟรีตลอดเลยทุกคน โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยอีกหนึ่งท่านนะฮะ เหลือสองละ แล้วฮิวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
Quiet time.
เฮ้ย รอยเท้าปอแปะ อ้าว ไม่ต้องแล้วฮะ เจอตัวแล้ว เป็นน้อง เจริญพร ไม่ได้ปิดตัวไว้ฮะ เบี้ยวเลย อันนี้น้องไลฟ์ปะ โดดอีกทีแน่นอน มองหลัง นั่นแน่ หนึ่งแผลครับ จะหลอกเรา ปล่อยไว้ก่อนฮะ อันนี้ก็มีรอยเท้าปอแปะ จ๊ะเอ๋ เอาไปหนึ่งแผล แจ๋วแจ๋ว ไปไหนแล้วนี่ โอเคฮะ สะกดรอย
Keep it on the
ไปแบบเงียบเชียบฮะ ตอนนี้ มีบ้านเอาบ้านบังฮะ มีหินก็เอาหินบัง ชัดเจน เห็นเราปะนี่ เหมือนไม่เห็นฮะ โอเค ไม่มีหลุมเนาะ ดวงล้วนๆฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวลองดูข้างบ้านเล็กก่อน โอเค ไม่มี น้องเจ็บอยู่ด้วยน่าจะหาไม่ยากครับ มีรอยเท้าเปล่าแปะก็อยู่แถวนี้แหละ มีไม่เอ่ย อ้าว ปอแปะไม่มีฮะ มีเสียง โอ้โห ตายยาก พลาดไปฮะ ใจร้อน ถูกต้องฮะ แต่ก็ทันอยู่ดี มันโหดมากเลยนะโมลิตัวเนี้ย ได้เกาะโรยลาฮะ เกิดตรงกลางเลย
I need the exercise.
เอาหลังบ้านแล้วกันทุกคน พลางตัวไปฮะ สวัสดี เห็นปอแปะก็นั่นแหละคน ใครนั่งเนียนๆเนี่ย สบายฮะ เราเห็น เจอแล้วคนแรก เอาไปหนึ่งแผลฮะ เป็นลีออนเนาะ ตรงโล่งแบบนี้ เรียบร้อยฮะ โอเค แขวนแรกลีออนครับ เสียงดังนะ เสียงดังนะ ชัดเจน หนึ่งท่าน สองท่านครับ เอานี่ดีกว่า เสื้อสวย เป็นน้องอียูจิน เอาไปหนึ่งแผล เนียนเฉยเลย ต้องพับแล้ว ขอบคุณครับ เอ้า ยังวนอยู่เนาะ เรียบร้อย จังหวะพอดีเลย เอ้ย อุ้ย เอาได้ดีๆ ถึงอยู่ ถึงอยู่ โอเค ต้องไปโทษเพื่อนฮะ เพื่อนช่วยได้จังหวะพอดีเลย โอเค ติดไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ อีกหนึ่งเครื่อง มาไม่เอ่ย ไม่มาช่วยด้วยฮะ สงสัยระแวง เงียบกริบเลยทุกคน เฮ้ย ใครร้อง ร้องตรงไหน ชัดเจน โอ้โห เพื่อนบังให้เนาะ เอาไปลีออนฮะ ตรงนี้ไม้เพื่อนเล่นไปแล้วด้วย อ้าว ไม่ฉีกฮะ เรียบร้อย หนึ่งแผล ตรงนี้ยังเหลืออยู่ไม้หนึ่งเนาะ เต็มเต็ม ถึงไหมนี่ มุมมองนี้เหมือนเดินช้าๆยังไงก็ไม่รู้นะ มีไม้ฮะ อ้าวแข็ง เรียบร้อย ขอบคุณครับ โอ้ กลับมาเสิร์ฟให้เฉยเลย โอเค แขวนสองลีออนฮะ เครื่องกองฝั่งเดียวแล้วนะเนี่ย มีเสียงมีรอยมีอ้าว ยังอยู่เหรอ เอาไปหนึ่งแผลฮะ เจอเป็นน้องเฟิง น้องคนนี้มีไลท์เนาะ โดดหน้าต่าง โล่งๆแบบนี้สวยครับ ถูกต้อง โอเค แขวนแรกน้องเฟิงฮะ เหมือนน้องอียูจินแลกเลือดให้เพื่อนนะ อ๋อสงสัยเห็นเพื่อนเฟสสองฮะ อุ้มปุ๊บ แลกเลือดเลย มีเสียงกอกแกกข้างบนเนาะ โอเค เจอเป็นน้องเนียฮะ รู้สึกว่าน้องเนียนี่ไม่เคยเจอเลยนะ แต่เอาแผลไปก่อน กลับไปดูคนฮะ อ้าว วนกลับมาเจอเฉย อันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเจอนะเนี่ย เรียบร้อยฮะ มามุมนี้เพื่อนเล่นหมดแล้ว อ้าว เรายังไม่พังนี่หว่า โอเค เอา มาเจอน้องอิวจินเฉย สวยฮะ ลากมาหาเพื่อน สวยฮะ เดี๋ยวพาน้องเฟสสองเลย โอเค ตอนนี้เฟสสองมีสองคนแล้วเนาะ เออ โซนตรงนี้ได้นี่หว่า เอ้า เจอเฉย ตัดออกฮะ จังหวะนี้ เอาไปหนึ่งแผลฮะ ต้องฟันธรรมดาทุกคน เครื่องจะได้ระเบิด มีไม้ ต้องพับแล้ว ถูกต้องครับ โดด สวย เอ้า เนี่ยฮะ มุมมองนี้ เล่นมุมมองนี้คือฟันวืดตลอดเลย โอเค
Heidi ho, assholes!
ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ หนึ่งท่าน เมื่อกี้ใครช่วยแล้วร้องกรี๊ด เออ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ perk ปกกำบังเลยทุกคน เจอคนตลอดเลยอ่ะ เนี่ย เจออีกแล้ว เอาไปหนึ่งแผลฮะ น้องคนนี้เพิ่งเฟสเดียวเนาะ ก็ไข่กรีดจังเลย
You can hide, but you're all screaming in.
สวยครับ เครื่องระเบิดด้วย โอเค เฟสสองน้องเฟิงฮะ เครื่องหลังบ้านแหละทุกคน ตรงนั้นเสียงดัง นี่ไง อยู่ไหมเอ่ย มีรอยฮะ ขึ้นบ้านไปแล้ว ไม่ตามฮะ ขึ้นบ้าน เอาไว้ก่อน เราไปดูตรงนู้นดีกว่า เอาแผลฟรีฮะ นี่ไงเขาปั่นต่อเลยนี่ ทำงานเป็นทีมฮะ ปึ๊บ หลอก อ้าว ก็เห็นว่ามองเรา ฉีกออกมานี่เฉยเลย อ๋อมีไม้อยู่เนาะ อ้าว ไม่เล่นอีก ฉีกอีก ขาดหมดแล้วฮะ
You're dead, you hear me?
แมปนี้
Dead.
ตรงนี้เพื่อนเล่นหมดแล้วนะ อ๋อ ได้ไลท์ฮะ ทันไหม พอดิบพอดีเลย
Something for ya!
แล้วก็ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ อีกหนึ่งเครื่อง โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ นู่นตรงกลาง อุ้ยตรงกลางก็เกือบติด ปั่นไวมากทุกคน มีแววมาด้วยกันนะเนี่ย คือแบบจังหวะเราไล่เขาก็ตั้งใจปั่นเลย เจริญพร เดี๋ยวกลับไปเครื่องก่อนฮะ ผมว่าเพื่อนเขาต้องมาแตะแน่นอน นี่ไงเสียงดัง เสียงดังฮะ นู่นไปนู่นแล้ว ชัดเจน เดี๋ยวแอบดีกว่าทุกคน เราทำเป็นตามคนนู้น แล้วก็กลับมาคนนี้ แอบแอบ เอาไม้บัง เอ้า แล้วก็มาเลยไง จ๊ะเอ๋ อ่ะ อุ้มเลยผมอ่ะ เกิดได้ออกหลุมฮะ เอ้า เอ้า เอ้ย แฟม ขอบคุณครับ โอเค ต่อเลยทุกคน
Fucking kill you.
แข็งซะด้วย สวยครับ เอ๊ะ เหมือนมีกุญแจนะคนเนี้ย เอา ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าไล่คนมีกุญแจ
Be a drag.
สวยครับ โอ้โห ตายยาก คมกริบเลย มาแตะเลยเนาะแบบนี้ ชัดเจน สลับกันฮะ เอาแข็ง เอาเรื่องฮะ
Let's play.
หลอกไปทีนึง ถูกต้องฮะ เรียบร้อยเนาะ โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคย สำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ